ตื่นเต้นหรือยัง
โอ้ยแสบไปหมดแล้ว
โอ้ยร้อนมาก
นี่ที่นักแข่งเมื่อกี้ตาหยีใช่ไหมแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับตอนนี้ก็นักแข่งทุกคนแยกเข้าไปที่รถกันหมดแล้ว
แดดร้อนมาก
เมื่อกี้เป็นพิธีถ่ายเปิดนะครับ
ใช่ค่ะ
กับงาน
สื่อสากลแฟมิลีแรลลี่
แรลลี่ครั้งที่ สิบแปด แล้วครับ มาพร้อมกับสโลแกนนี้เลย เติมสุขเต็มร้อย
แล้วอะไรต่อ
เอนจอยทุก Gen
แล้วอะไรต่อ
พี่จำไม่ได้ใช่ไหม <laughs> เอาใจพร้อมลุยครับ อ่า เป็นครั้งที่ สิบแปด แล้วนะครับ กับ Family Rally ของเรา
ค่ะ
ก็
อือหือ
นักแข่งกว่า สองร้อย คน ตอนนี้อยู่ที่นี่หมดแล้วกับรถ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าคัน ตอนนี้ก็รถคันแรกน่าจะมาเตรียมพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไป standby ที่รถเหมือนกัน เพราะว่าเราจะชิงรางวัล
แล้วอะไรคะ
รางวัลบูบี้ก็ได้ รางวัลที่หนึ่งไม่น่าได้
อุ้ยทำไมสบประมาทตัวเองแบบนั้นล่ะ
แต่เอาจริงๆก็ไม่ได้รางวัลอะไรอยู่แล้ว เพราะเราเป็น staff
งั้นเราไปกันเถอะเนาะ
ไปกันเถอะ
ไป
เพราะว่ามันแดดร้อนแล้วนี่ก็เวลาแปดโมงแล้ว ไปไปดีกว่า เจอแน่ เดี๋ยวเจอแน่เราได้เบอร์ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหกนะคะ
อันนี้ไม่ได้ติดรถนะ
อ้าว ติดอะไรคะ
เป็นสะพาย
อ๋อเทพีนะคะ
เป็น IMC
เธอสวย ทุกนาทีที่
มิสแรลลี่คะ
มิดเลย ไปติดรถกันดีกว่าครับไปสิ่งที่ยากตอนนี้ไม่ใช่แข่งขันนะ ไม่ใช่เล่นเกม ความจริงติดสติกเกอร์นี่ก็เป็นเกมแล้วหรือเปล่า ยากจัง
เอ้ยเลิศเลิศ
เสร็จแล้ว
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
โอ้โห
เป็นไงคะ
ขับมายาวนานมาก เป็นชั่วโมงเลยกับร้อยกว่าโลแรก
แล้ว ใช่ แล้วคนขับหลับไหมคะ
หลับในไปรอบหนึ่ง เฮ้ย ไม่ใช่
<laughs>
ตอนนี้ถึงแล้วนะครับกับ ซี ซี แรก
ใช่ค่ะ
มีสองเกมด้วยกัน
อืม
กับเกมหาคำในตลาด ก็อีกเกมหนึ่งเป็นล้วงไข่ลึกลับอะไรสักอย่างหนึ่งต้องให้กรรมการเป็นคนอธิบายว่าเกมเป็นยังไง
อือฮึ
ไปดูครับ
อ่า ไปค่ะ มาถึงที่ ซี หนึ่ง แล้ว
ครับ สวัสดีครับ
ชื่อเกมอะไรนะคะ
ล้วงลับไข่ลึก
ล้วงลึกไข่ลับ
ล้วงลับไข่ลึก ไข่ลึก เอาใหม่ เอาใหม่ ล้วงลึกไข่ลับครับ
แล้วกติกามันเล่นยังไงพี่
โอเค กติกาเนี้ยมันมันไม่ยากครับ ก็คือเอ่อล้วงล้วงล้วงเนาะล้วงไข่
ล้วง
อ่ะ
นะครับ
ไข่หมายถึง
เอ่อไม่เอ่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้เอออย่าล้วงผิดละกันนะครับล้วงตรงนี้แล้วก็ได้คะแนนเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นเลย
ข้าว
เสียคะแนนไปเท่านั้น
ใช่ต้องแต่ว่าเดี๋ยว
แล้วคะ
ถ้าได้โลโก้พวก Motor Expo หรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อันนี้จะไม่เสียคะแนน
โอเค
อ่ะลองเล่นดู
อ่ะเล่นยังไงคะพี่
เปิดดิ
เปิดยังไง
นี่ไง เออ
ว้าว
เป็นไงมั่ง
อัศจรรย์จัง
อันนี้คือไข่
เอออ่ะแล้วลองเปิดดู
เดี๋ยวก่อน ให้พี่เจสันยังเป็นคนทายว่าอันเนี้ยจะเป็นโลโก้ของเราไหม
ครับ อ่า
หรือว่าจะเป็นตัวเลข ถ้าเกิดว่ามันเป็นตัวเลข
เออ
ปีนี้
อ่า
ให้พี่เจสันยังหอมแก้มน้อง
อีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
ใช่
ปีที่แล้วยังไม่ได้หอมนะ
ใช่
ไม่แล้วผมได้อันนี้ผมได้อะไรจากตรงนี้เนี่ย
คือแค่หอมเนี่ยมันก็ถือว่ามันเป็นอะไรที่ชื่นใจมากแล้ว
ชื่นใจแล้ว
ใช่
ตัวเลขหรือโลโก้ เอ้าหนึ่ง
ฮะ
สองสาม
โอ้ยเหี้ยโล่งอกเลยโล่งอกเลย
โอ้โห จะรอดไป
สิบเก้าอย่างนี้ก็คือได้สิบเก้าคะแนน
งั้น
ไม่หอมสิบเก้าครั้ง
โอ้ย
เอาเลยค่ะจัด
จะบ้าเหรอแต่ก็ยังมีอีกเกมนึงที่ต้องไปหา
โอ้โห
ใช่
คำข้างในตลาด
อ่า ใช่ถูกต้อง
อื
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่านักแข่งเขาจะมาเล่นมันจะสนุกแค่ไหนเป็นยังไงแล้วคนอื่นจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับ
ม อ่า
ครับ
ก็อย่างอ่าอย่างรถคันของผมอะครับผมก็เบอร์สามเนาะอันนี้ผมเป็นคนขับแล้วก็เพื่อนเป็น navigator
ครับ
เอาตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยผมก็ไปผิดทางตั้งแต่เริ่มเลยครับ <laughs> ก็มีการวนกลับมาแล้วก็ขึ้นเข้าตามทางเดิมกลับมา
ครับ
ทีเนี้ยครับเราก็เราก็มีการแบบว่าสังเกตป้ายก็คือช่วยกันสังสังเกตด้วยทั้งทั้งคนขับแล้วก็ navigator
ปวดหัวนิดหน่อยครับ เพราะว่าไอ้คนขับก็ เอ้ยชะลอชะลอ <laughs> ไอ้ navigator บอกให้ชะลอไอ้คนขับก็จะไปแล้วก็แล้วก็แบบพยายามมองป้ายกันตลอดทางอะไรประมาณเนี้ยครับ ก็ตีกันตลอดทาง โอ้โห
ก็ ตอนแรกคิดว่าโชค
ลบลบทั้งคู่ครับเกมแรก
ตอนแรกคิดว่าโชคดี ตอนแรกคิดว่าโชคดีได้เลขสามสิบสูงสุดเนาะเราก็แบบอุ้ยเราโชคดีจังไม่ใช่เป็นคะแนนลบ <laughs> ก็เลยก็เลยโอ้โห
ก็เกมแรก
ลบไปแล้วสามสิบ
เกมแรกกรุ๊ปหนึ่งก็ลบแล้วสามสิบครับ
ครับ
นำทางค่ะนำทาง
เออ ดูป้ายค่ะ คอเคล็ดแล้วค่ะ
ร้อยเมตร เยี่ยมค่ะ
สุดยอดค่ะนำทางได้ดีมาก
ดีเลิศมากค่ะเป๊ะทุกระยะทาง
ไม่มีหลุดค่ะเป๊ะมาก
ดีใจค่ะ แต่รอบแต่แต่รอบหน้าให้คนอื่นบ้างก็ได้ค่ะ อยากหลับบ้าง
ขวัญใจแรลลี่ค่ะ ฝากผลักดันด้วยค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กับนะคะผู้จัดการนะคะ โครงการบางแสนโทชินนะคะ
โตชินครับ
ที่เนี่ยเหมือนยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่บางแสนเลยอะทำไมถึงเลือกญี่ปุ่นที่จะมาอยู่ในโซนแบบว่าเป็นแลนด์มาร์คใหม่ของที่บางแสน
เออจริงๆโครงการของเราเนี่ยครับตั้งใจสร้างเป็นเมืองเลยครับ
อ่า
เมืองในรูปแบบของโชเทนไกก็คือย่านการค้าของญี่ปุ่นครับ
ค่ะ
ใช่ก็จะเห็นได้เลยว่าทุกอย่างจะเป็นเมืองญี่ปุ่นเลยมีชั้นชั้นหนึ่งและชั้นสองใช่ครับ
อืม
บางบางร้านค้าเนี่ยสามารถเดินขึ้นได้ถึงชั้นสองก็มีครับ
อ่าค่ะถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปตรอกซอกซอยแล้วเนี่ยมีจุดไหนที่เป็นไฮไลท์ห้ามพลาดเลย
ใช่ อ๋อข้างในก็จะมีร้านดังก็จะเป็นร้านราเมงครับเป็นราเมงญี่ปุ่นเลยใช่ครับแล้วก็จะเป็นคาเฟ่รถไฟครับ
อ่า อืม
เหมือนยกรถไฟญี่ปุ่นมาวางไว้ข้างบนจริงๆเลยครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
ที่นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
เออเข้าปีที่สองแล้วครับ
เพิ่งเข้าปีที่สองแต่ว่าคนเดินพลุกพล่านมาเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เอ่อจะเริ่มสตาร์ทสิบเอ็ดโมงเช้าครับถึงสี่ทุ่มครับ
อ่า สุดท้ายนะคะอยากให้คุณโค้ชค่ะช่วยเชิญชวนนะคะคนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวที่นี่หน่อยค่ะ
ครับก็ถ้าไม่อยากบินไกลถึงญี่ปุ่นครับมาที่บางแสนโตชินของเราได้ครับ เหมือนทุกอย่างยกเว้นอากาศครับขอบคุณครับ
หาคำหาอะไรเจอไหม
หาเจอแต่ยากหน่อยนะ
ยากเนาะ โอ้โห
<laughs> บางอันเล็กมากเลย
ใช่ไหมคะนี่เหลืออีกกี่ช่องคะเนี่ย
ครบแล้วครับครบแล้ว
อุ้ยครบแล
มาเจ้อป้ายคิริน
ว อ่า
ครับผม
ที่นี่เหมือนญี่ปุ่นไหม
อ๋อเหมือนเหมือน
เหมือนเลยแล้ววันนี้
ดีครับสถานที่ดี
กะว่าอยากมาคว้ารางวัลอะไรกลับไปไหมคะ
อ๋อบูบี้ก็พอแล้วครับ
เอาบูบี้
มักน้อย
เป็นยังไงบ้างคะแรลลี่ปีนี้กับทีซีแรก
ที ซี แรกสนุกดีค่ะวันปีนี้กิจกรรมแน่นๆเลย
ค่ะ อืมเห็นน้องบอกว่าคุณปาล์มตั้งใจเล่นเกมของแรลลี่มาก
<laughs> ก็พยายามตั้งใจทุกครั้งแต่ว่าไม่รู้เหมือนกันจะผลจะเป็นยังไง <chuckles>
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะได้กี่ภาพแล้ว
เพิ่งเริ่มเลยค่ะเพิ่งเข้ามา
โอ้ เคยมาที่นี่หรือยังคะ
ยังค่ะ
อืมแล้วเป็นยังไงคะบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นไหม
น่ารักน่ารักดีก็ดีค่ะเห็นมีโปรแกรมนี้ก็เลยอยากมาด้วย
น่ารักเนาะ อ่าน่ารักเหมือนคุณปาล์ม
君の虜になってしまえばきっ
โอ้ดมยาดมเลยเหรอคะ นี่เพิ่งจะ ที ซี ที่สองเองนะ
ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ที ซี สองนะคะกับโรงเรียน
ถึงแล้ว บ้านวังตะโก
บ้านวังตะโก ตอนเด็กๆเนี่ยเคยมีเพลงอะไรประจำโรงเรียนไหม
อุ๊ยนานแล้วจำไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้เตรียมนี่
เดี๋ยวเราไปเล่นเกมข้างในกันไหม
เล่นกันนิดนึงแล้วกัน
เนาะ
นี่ก่อนที่จะมาถึงที่นี่เกือบเลี้ยวผิดเลี้ยวหลงนะครับ มันติดติดกับมอเตอร์เวย์เลย
อืม ใช่อาจจะยากนิดนึงคิดว่าหลายๆคนน่าจะมีหลงเหมือนกันแหละ
ก็ ใช่
นะ
นี่แล้วทุกคนก็เริ่มนักแข่งหลายๆคนก็เริ่มมาถึงแล้วนะแล้วก็มีบางส่วนที่ออกไปบ้างแล้ว
อ่า
นี่เราก็ตามมาสมทบทีหลังนะครับก็มีทั้งเล่นเกมที่นี่
ใช่ ค่ะ
แล้วก็มีบริจาคของจาก ที ซี ที่แล้วด้วย
ใช่
อ่ะโอเค ไปดูกันไหม
นะคะ ตามมาเลย เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมที่ ที ซี
สองนะครับกับชื่อเกมชื่อว่า
สองกันนะคะ
End of the Walkway ทีนี้แล้วพี่เล่นไป
ใช่
ทีทีนี้ผมจัดการเอง
พี่ขานทายซิว่าน้องจะลงที่ช่องไหน
ถามว่าหนึ่งแล้วกัน
หนึ่งอ้าว
มันเป็น
หนึ่งสองสาม
ถ้าเราหย่อนตรงกลางให้มันลงแบบ auto มันไม่ลงแน่นอนแต่เราต้องมาเป็นเบี่ยงซ้ายนิดนึง
มันจะลงไหมคะ อ่าเทคนิคใช่ไหม
ไงผมไม่เสียคะแนนมันเป็น trick ครับมันเป็น trick นิดนึงนะ
ก็คือเราก็กด Google Map เลยครับ ให้มาที่นี่ก็คือเราก็พลาด ไปไปไหนมาก็ไม่รู้ไอ้บ้านไอ้บ้านตะโก
คือที่นี่มัน ที่นี่มันโรงเรียน
วังตะโก
ใช่ไหมคะ ปักหมุดไปหมู่บ้าน มันก็เลยหลงเข้าไปในหมู่บ้านเลยเรียบร้อย
มัน ก็หลงเข้าไปในหมู่บ้าน
<chuckles>
เนเนกินขนมอยู่ครับ จากจากตลาดครับ
แล้วก็มองหาป้ายอะ หาไม่เจอสักที สรุปว่าใส่ได้แค่ สองสาม ป้าย <chuckles> ขับเหรอคะ คนขับก็กินขนมเหมือนกัน <chuckles>
ขับไปกินไป
ก็เลย ก็เลยพาหลงเนี่ยแหละค่ะ อยากได้ถ้วยค่ะ
อยากได้ถ้วยครับ
มันดูย้อนแย้งไหมคะ?
<laughs> เราเราว่าเราเราพลาดแล้วแต่เรายังหวังให้คนอื่นพลาดมากกว่าเราครับ
<laughs>
เย้
น้องขับรถค่ะ นี้บอกทางค่ะ
คิดว่าพี่เขาน่าจะมี skill การสังเกตมากกว่าหนูค่ะ หนูขอขับดีกว่า
โอ้หลงสิคะจะเหลือเหรอ <laughs> หลงค่ะ
เจหลงค่ะ
แต่เรามาเจอกันตรงด่านหนองลีพอดีนะ จุดพักรถหนองลี
ยังหาจุดกลับมาได้อยู่
ได้ได้ อ๋อ
เราได้เลขไอ้นี่ปะ
ตะกี้น้องหย่อน
สิบ
หย่อนก็ได้สิบคะแนนอืมลบสิบหรอ
อืม มันลบ มันติดลบเจ
ที่รัก คะแนนก็ยิ่งไม่ค่อยมีบวยสินี่
บวย เดี๋ยวรอดูเลยค่ะ
งั้นคืนนี้เราก็ได้กินบวยอีกแล้วสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผอนะคะอธิพรโพนอนะคะ จากโรงเรียนบ้านวังตะโกจังหวัดชลบุรีนะคะ อยากถามท่านผอหน่อยค่ะว่าโรงเรียนที่ดูอบอุ่นแบบนี้นะคะเอ่อก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
อ่าโรงเรียนบ้านวังตะโกของเรานะคะ ก่อตั้งมาเมื่อเดือนมิถุนายนค่ะ ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ
อืม
จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็เป็นระยะเวลาทั้งหมด แปดสิบเก้า ปี
โอ้โหแปดสิบเก้า ปีถือว่ายาวนานมากเลยเรียกได้ว่าเป็นโรงเรียนประจำเอ่อในอำเภอนี้เลยไหมคะ
ใช่ อ่าเป็นโรงเรียนประจำตำบลค่ะ เราอยู่ในพื้นที่ของตำบลหนองข้างคอกค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าเป็นอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
อืมแล้วที่นี่เปิดสอนอ่าเอ่อตั้งแต่ระดับชั้นไหนบ้างคะ
อ่าโรงเรียนบ้านวังตะโกเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่สองค่ะจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก
อืม อ๋อวันนี้นะคะทางสื่อสากล Family Rally นะคะได้อ่าไปซื้อของนะคะจากทาง ที ซี แรกมาแล้วก็นำมาให้กับโรงเรียนด้วยนะคะ อยากทราบค่ะว่านักเรียนที่นี่เขาเขาชอบทานอะไรหรือชอบทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ
อ่ากิจกรรมของเด็กๆอะค่ะส่วนใหญ่จะเป็นกิจกรรมนอกจากห้องเรียนเด็กๆจะชอบหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นดนตรีนะคะกีฬาแล้วก็รวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่สามารถได้
อืม
อ่าออกกำลังกายได้เล่นได้แสดงความสามารถอะไรเงี้ยค่ะเด็กๆของเราอะค่ะอยู่ในพื้นที่ของตัวเมืองก็จริงแต่เป็นเด็กที่อยู่ในพื้นที่รอบนอกเด็กส่วนใหญ่อาจจะอยู่กับคุณตาคุณยายก็จะไม่ได้ออกไปเปิดโลกกว้างเท่าไรนัก
อา อา
เพราะฉะนั้นก็อยากให้รับสนับสนุนทุนการศึกษานะคะเป็นแล้วก็เป็นพวกอุปกรณ์กีฬาหรืออุปกรณ์ดนตรีเพิ่มเติมแบบนี้ก็ได้ค่ะ
อืม ค่ะถ้าเกิดว่าคนไหนนะคะที่ต้องการอยากจะสนับสนุนนะคะนักเรียนของที่นี่นะคะก็สามารถเชิญได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะคะท่านผอมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถึงแล้วครับ
เย้ที่นี่ก็คือที่ ที ซี สาม นะคะมาอยู่กันที่วิหารเซียนแน
วิหารเซียนนั่นเองนะครับ
่
ใน ที ซี นี้เนี่ยไม่มีเกมให้เล่นแต่ว่าเขาจะต้องมาส่งใบเรียงภาพ
เรียนค่ะ อ
ในระหว่างทางเนี่ยืเขาจะต้องเจอเจอป้ายต่างๆนานาทั้งหมดแปดป้ายแล้วต้องเรียงให้ถูกนะครับว่าอันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังพอมาส่งลงเวลาที่นี่ปุ๊บ
ม อา อืม
สถานีต่อไปก็คือโรงแรมละแต่ก่อนที่จะไปถึงโรงแรมเนี่ยเขาจะมีเกมให้เล่นนะครับในระหว่างทางก็คือหา อาร์ ซี
โอ้
มีทั้งหมดแปดจุดด้วยกันนะครับซึ่งมันจะเป็นสเปรย์เนาะพ่นตามเสาต่างๆนานาบางบางจุดเนี่ยก็คือหายาก
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดที่เขาเคยสเปรย์เอาไว้แล้วไม่รู้ใครก็ไม่รู้สเปรย์เอาไว้แต่ถ้าเกิด
หายากแน่ๆ ใครก็ไม่รู้ ทีมงานเราเลยเอาไปเอามา
ใช่ ไปเอามา
<laughs>
จัดมาเป็นจุดไปเลย
ของเราไปเลยของเราไปเลย
อาร์ซีไปเลย ใช่
และอีกกิจกรรมก็คือต้องไปเข้าปั๊มด้วยเป็นปั๊ม พี ที
อา
ซึ่งจะต้องไปเติมน้ำมันซื้อของหรือกินกาแฟพันธ์ไทยอะไรประมาณนี้เราเอาใบเสร็จไปยื่นให้จุด finish แต่ว่ากิจกรรมยังไม่หมด
เหลืออะไรคะ
เพราะที่โรงแรมยังมีกิจกรรมอีกประมาณ สามสี่ กิจกรรมเลย
โอ้โฮ
ซึ่งมันจะสนุกแค่ไหน เราต้องไปเล่นแล้วแหละ
ไปดูกิจกรรมส่งท้ายกันเลยค่ะ ตามมาเลย
พี่ฝากหน่อยเป็นยังไงกับสถานีนี้
ครับ สถานีนี้เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นสถานีที่เกมที่เล่นระหว่าง ที ซี เนี่ยเก็บ อาร์ ซี มาระหว่างทางเนี่ยก็จะมาส่งที่นี่แล้วก็จะรับใบ
อ่า
ที ซี ใบ อาร์ ซี อันใหม่ไปไปหา อาร์ ซี แล้วก็ไปซื้อของถึงจะเข้า finish ได้ แล้วก็คนที่ขับมาถึงเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง ถึงจะลงเวลาได้นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ขับมาเร็วเกินชั่วโมงครึ่งก็ต้องยืนรอแบบที่เห็นอยู่ทุกวันนี้ ตอนนี้นะ
รายล้อมอยู่ตอนนี้
ใช่ทุกคนต้องยืนรอก่อน
มาเร็วจัดก็ไม่ได้
มาเร็วจัด มาเร็วจัดก็
ทำเวลาดีก็ไม่ได้เหรอ
ที่ถามหลายๆคนก็คือเขาไม่ได้มาเร็วนะ
ทำไมอ่ะ
ซี ซี อาจจะง่ายเกินไป
ง่ายเกินเหรอฮะ
เอออาจจะง่ายเกินไปเขาบอกเขาไม่ได้ขับเร็วใช่แต่ว่าบางคนขับชั่วโมงเดียวถึงแล้ว
งั้นปีหน้านี่ต้องเข้มงวดกว่านี้หรือเปล่า
ไม่ปีหน้าปีปีปีหน้าว่าคิดว่าจะวางนี้ครับว่าจะวาง อาร์ ซี อาร์ ซี หนึ่งเนี่ยกรุงเทพ อาร์ ซี สองสุพรรณ
โอ้โห
อาร์ ซี สามนครสวรรค์ อาร์ ซี สี่คือเชียงใหม่
ทีละทีละจังหวัดไปเลย
ใช่ที่เหลือที่ อาร์ ซี สามเชียงใหม่เลยทีเดียว
กี่วันจบ
วันเดียวเช้าเย็นกลับ
ถึงแล
ถึงแล้วคร้ับกับจุดฟิต
ว ค่ะ
ที่
โรงแรม Brighton Grand Pattaya นะคะ โอ้โห
คือตรงนี้เนี่ยมาถึงแล้วก็ต้องส่งใบลงเวลานะครับแล้วก็ส่งใบ
อือฮึ
อาร์ ซี แล้วก็ยื่นใบเสร็จของ พี ที นะครับให้ให้กับกรรมการและ
กรรมการ
เล่นหมุนวงล้อนะครับผมว่าจะได้ลบกี่คะแนนอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นจุดหักคะแนน อาจจะเรียกได้ว่าจุดสุดท้ายของการ
จุดสุดท้ายเลย
โดนหักคะแนนแล้วนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็ยังยาวๆไปจนถึงสี่ทุ่มเลย เพราะว่ามีการประกาศ
ใช่นี่ยังไม่หมดนะกิจกรรมยังไม่หมดยังมีข้างในอีก
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่ามีข้างในมีอะไร
เออไปูไหม
ด ซิว่าปีนี้จะโหดกว่าปีที่แล้วหรือเปล่า
เห็นว่ามีเกมใหม่ด้วยไม่ไม่เหมือนกับปีที่แล้วอีก
อ่า งั้นเดี๋ยวเรารีบเข้ากันไปเลยดีกว่า
ไป
ตามมาเลยค่ะทุกคนคะ ตอนนี้นะก็ถึงเวลาช่วงเย็นนะคะ ก็จะมีนักแข่งทุกคนนะคะ จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพราะว่าก่อนที่เรานะคะจะทำการประกาศผลเนี่ย จะมีเกมนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยได้ลองเล่นกันเต็มไปหมดเลย งั้นเดี๋ยวจูนอ่ะจะพาทุกคนนะคะ ไปดูสักบางเกมดีกว่า ว่ามีเกมอะไรกันบ้างนะ ตามมาเลย โอ๊ย
โอ้ยไม่ลงอ่ะ
ทำอะไร อ่ะ
ไม่ลงเลย
โธ่นึกว่าหายไปไหน
มาเล่นเกมนี่
นี่คือเกมอะไรคะเนี่ย
นี่เกมอะไรใช่ไหมต้องมาถามคนนี้เกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรครับ
ที่เนี่ยมันมีเกมหลายเกมมากๆเลยนะคะ
พีทีเติมสุขค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพิธีเติมสุขต้องเล่นเกมยังไงคะ
คือเดี๋ยวจับจับลูกบอลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปาให้ได้
ค่ะ อ่า
ลงไปในรู
อ่า เมื่อกี้น้องเขาทำถูกไหมคะ
อ้าวไม่ได้มอง
มีรางวัลมากมายเลยจากพีที
น้ำมันหัวเชื้อ
อ่า
ลำโพง Motor Expo
บัตรพีที
บัตรแดงก็ได
อ่าโหแค่เกมนี้ก็สนุกแล้วอะเกมอื่นมีอะไรอีกไหมแชมป์
้ มีอีกแล้วพี่เพียบเลย
ไป
แล้วก็ผู้สนับสนุนเยอะด้วย
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปดูไหม ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะพี่อุ้ม
ครับสวัสดีค่ะ
ไป ฝ่ามือผมนี่
อุ๊ยนี่คืออะไรคะเนี่ยทำไมมีมอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้
ได้ ได้ข่าวว่าอันนี้เป็นมอไซค์ยาเดียมูลค่า สามหมื่น บาท
แล้ว
ถ้าเล่นนี่น่าจะได้ไปเลยหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า
เอ อ
อุ๊ยสื่อสากลทำไมแจกใหญ่แจกจริงขนาดนี้
แล้วดู ทั้งหมดนี่คือของรางวัลนะ ไม่ได้มาตั้งโชว์นะ นี่คือของรางวัลทั้งหมดนะ เกมตีนโตต้องใส่รองเท้านี้
อ่า
ใส่ข้างเดียวได้ไหม หรือใส่สองข้าง คนละข้างเฮ้ย
เอาเหรอ
ใช่เหรอ
เอาเลย สรุปเตะไปรองเท้าหลุด
เตะไปรองเท้าหลุดไหม อ่ะ มาหนึ่งสอง
เย้
อันน่ะอันนี้เกม spoil หรือเปล่าเนี่ย อุ้ยตบมือ และนี่เกมสุดท้าย นี่
คือเกมอะไรคะ
โอ้โห เจ้าหน้าที่เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ต้องมาสอบถามแล้ว เกมนี้ชื่อเกมอะไรครับพี่
เออมันเป็นเกมที่วัดความเร็วประสาทสัมผัส
วัดความเร็ว
ของ มือ
F เอฟ วัน อย่างนี้
อ่าใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นนะ
อ่า ก็คือ มันมันจะหล่นตรงไหนเราไม่รู้แล้ว
ไม่รู้ใช่ครับใช่ใช่
รอบตัว ต้องจับให้ทัน
ใช่ถูกต้องครับผม
ลองไหม
ลองไหมน้องลองไหม
ลองไหมนี่ผมลองนี่ไปแล้วอ่ะถึงตาคุณแล้ว
ลองไหมอ่า
มามามา
ลองเลยมา
มา
โอ๊ย
ได้สี่อัน เดี๋ยวเราไปถามความความรู้สึกดีกว่ากับนักแข่งที่ว่าวันนี้ทั้งวันเป็นยังไง
ค่ะ อ่าไปเลยค่ะ
แล้วดูเขาเล่นกันด้วยนะ เจอกันครับ
ตื่นเต้นดีครับก็ลุ้นดีครับสนุกดีครับ ผมรับได้สามใช่รับได้สามแท่งครับแต่ว่าจริงๆกติการู้สึกว่าจะรับได้ต้องต้องห้าแท่ง ถามว่าเร็วไหมมันไม่ได้เร็วมากเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องใช้สายตาเร็วนิดนึงในการจับจังหวะเพราะว่าทั้งวันกางเกงตั้งแต่เมื่อเช้าครับน่าจะยากกว่า
กิจกรรมเยอะมากนะฮะแล้วก็มีอะไรให้ทำตลอดทางไม่หลับ
หลับหลับไม่ได้ครับเพราะว่ากิจกรรมระหว่างทางเนี่ยมันจะมีเกมต่างๆนะครับ ที่เป็น challenge ให้เราได้ได้ได้ติดตามตลอดในระหว่างทาง
อ๋อเมื่อกี้ถอดล้อครับถอดล้อ สูสีสูสีฮะศึกแห่งศักดิ์ศรี
จริงเหรอ แพ้ไหมเหรอ
แพ้นิดเดียวแหมวางวางวางประแจช้ากว่าสองวิเองเอ่อก็กิจกรรมการแรลลี่ของสื่อสากลนี่ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับ แล้วก็เอ่อสร้างความสัมพันธ์ของเรา contractor สปอนเซอร์ลูกค้าต่างๆ ก็ทำให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ ก็เวลาเจอกันหน้างานหรืออะไรอย่างนี้ก็มันก่อเกิดความสัมพันธ์แล้วก็นะฮะเผื่อมีอะไรช่วยเหลือกันได้ที่หน้างาน ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับครับ ทาง เอ็น ซี ซี ก็พร้อมสนับสนุนทุกปีอยู่แล้วครับผม
สนุกแบบทั้งเร้าใจแล้วก็เหมือนแบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ไปเล่นแท่งแท่งแท่งมาค่ะ แล้วก็เตะบอลมาค่ะ เหมือนต้องใช้สติอย่างมากค่ะ วืดหมดเลยค่ะ รู้สึกได้ใช้พลังงานค่ะ ปลดปล่อยพลังงานอย่างเต็มที่ค่ะ ตอนซ้อมอะค่ะ เข้าเป้า แต่พอทำจริงไม่เข้าค่ะ จริง ๆ กิจกรรมโดยองค์รวมดีกว่าค่ะ ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบอะมันมันประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็พอมาถึงที่นี่เนี่ย มันก็ไม่ได้หมายถึงว่าหย่อนลงไปเลย มันยังมีกิจกรรมหมายกระตุ้นเป็นเหมือนแบบมี dynamic เป็นทุก ๆ ช่วง แล้วทำให้เราเหมือนแบบตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ ก็ชอบมาก ๆ และหวังว่าเราจะไปด้วยกันตลอดเรื่อย ๆ ในทุก ๆ ปีค่ะ
โอ้โห คนยังเยอะอยู่เลยเนาะแชมป์
แน่นเลยอะเราได้ของรางวัลเยอะมาก
ใช่ ปีนี้นี่คือต้องบอกเลยว่าเยอะจริง ๆ เท่าที่เคยจัดมาเลยนะเนี่ย
เนี่ย ผมเห็นนะเต็มไม้เต็มมือจนเอาต้องเอาไปวางที่พื้นอ่ะเพราะว่าถือกันไม่ไหว
โอ้โห
ไม่ได้จบเพียงเท่านี้ เพราะว่ายังมีตอนกลางคืนอีก
ค่ะ ใช่
ทั้งดนตรีอาหารเครื่องดงเครื่องดื่มใดๆก็ตามนะครับ
อืม ค่ะ
ก็วันนี้กับงาน IMC สื่อสากล Family Rally ครั้งที่สิบแปด
ที่สิบแปด นะคะ ค่ะ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแน่นอน แล้วก็ปีนี้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านเลยนะคะ
ใช่เยอะมาก
ที่สนับสนุนเรามาตลอด สิบแปด ปีนะคะ รวมไปถึงยังมีของรางวัลมากมายนะคะ
ใช่
ที่ทำให้ผู้เข้าแข่งขันทุกๆคนเนี่ย ได้รางวัลกลับบ้านไปอย่างสนุกสนาน แล้วก็ทุกคนเชื่อได้เลยว่าประทับใจแน่นอน
แน่นอนครับผม
นะคะ เดี๋ยวเอาไว้ปีหน้านะคะ
ปีหน้ามาใหม่แน่นอน
เดี๋ยวเราจะดูว่าน้องแชมป์จะสมัครเป็นผู้เข้าแข่งขัน หรือว่าจะมาสมัครเป็นพิธีกรเหมือนตอนนี้นะคะ
อาจจะเห็นผมใส่วิกหรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูแล้วกัน
อ่าเดี๋ยวปีหน้าดูกันนะคะ กับสื่อสากล Family Rally ครั้งที่ สิบเก้า นะคะ
ในค่ำคืนนี้ก็ชมภาพบรรยากาศ
อ่า
ทุกคนกำลังเมามันกันเลยล่าของรางวัลกัน
อ่า
ส่วนผมก็คงจะต้องไปกินข้าว
ไปเติมพลังกันก่อน
<laughs> ขอหน่อยเติมพลังหน่อยทั้งวันแล้ว โอเคไปกันไหม
อ่าโอเค ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ